โรงเรียน Watpo JamwitthayaKarn สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการศิรินทร์ โกมลสุด บุคลากรในโรงเรียนจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวศิรินทร์ โกมลสุด ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สอง นายเปรม สวนฟัก ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สาม นางสนธยา สำรวยผล ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สี่ นางสาวสิริเพ็ญ จันทรวิบูลย์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ ห้า นางสาวพันธิพา สุขพิมาย ตำแหน่งครู หก นางสาวปรียานุช อรุณพัฒน์ ตำแหน่งครู เจ็ด นางสาวปัทมวรรณ ลิ้มจรัสกุล ตำแหน่งครู แปด นางสาวพรชนก ศรีโสด ตำแหน่งครูผู้ช่วย เก้า นางสาวพรวิมลเดชฤดี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สิบ นางสาวณัฐนิชา สำรวยผล ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สิบเอ็ด นางอัญชิสา ขาวสุขา ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน สิบสอง นายวรเชษฐ์ พุจนา ตำแหน่งนักการภารโรง โดยมีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล ยี่สิบ คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน แปดสิบ คน
โรงเรียน Watpo JamwitthayaKarn สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขตสอง ได้นำแนวนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาปรับใช้ในสถานศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ได้จัดการเรียนการสอนบูรณาการในระดับชั้นประถมวัยจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้
ข้อหนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง เรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ด้านลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมสภานักเรียนชุมนุม หก เร่งพัฒนาการจากการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เจ็ด ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย สิบเอ็ด ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานด้วยระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เสริมสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวและการดูแลสุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ สิบสาม พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ ส่งผลให้การบริหารจัดการสถานศึกษาของโรงเรียน Watpo JamwitthayaKarn มีคุณภาพ ประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชนใกล้เคียง จากการดำเนินงานตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษา ได้รับเกียรติบัตร การทำคะแนนภาษาไทย โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ และได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง การประกวดวงอังกะลุง ในรายการแข่งขันประกวดดนตรีไทยภาคตะวันออก ชิงถ้วยพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา